สวัสดีครับ ขอสวัสดี ทุกท่านเข้าสู่รายการ FIMZAA เกมเมอร์นะครับวันนี้ก็ไปอยู่กับเกมเกรียนเกรียนนะครับผมกับเกรียนภาค 4 นะครับผม โอเคเราไปเริ่มกันเลยนะครับ play เลยครับผมเป็นเกมที่เล่นในเว็บนะครับอุ้ยโอเคครับ ก็ เพ เพเป็นอะไรยังไงเนาะ เพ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 พอยอะไรไม่รู้ช่างแม่มันครับ โอเค ฉากในเรื่องโอลิมปิกเกียนเหมือนเดิมครับท่าน โอ้โหไฟดับ แล้วมันไปจุดไฟ จุดอ๋อ อะไรเนี่ย มันยังไงต่อวะ เฮ้ยตรงนี้ ก็ได้อะ เอา ผ่าน เอางงเลยกู <laughs> ง่ายก็ง่ายเกิน อะไรอ้าวเฟล อะไรเนี่ย อ้าว ไม่มีอะไรเลย ลองใช้เทคนิคภาคเก่าดิมันบอกว่าอะไรนะเขาบอกคลิกลาก คลิกลากเหรอคลิกลากเอาลองคลิกลากเอาได้ด้วยเฮ้ย เฮ้ยยังไงต่อวะ เอาไงเอา อ๋อเย็ดเค อะไรนะ อ้าวชีพหาย ตัวนี้ตัวนี้ อ้าวเหมือนกันไอ้อะไรวะ โอ้งงเกียนมาก เฮ้ยอะไร เฮ้ย อะไรเฮ้ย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 อะไรโอ้ อะไรวะเนี่ยโอ้ อะไรกันเนี่ยอ้าวเฮียตรงไหนวะ อ้าวเฮีย <laughs> เฮ้ยสุดยอดเลย ต้องมีอะไรอ้าวเฮ้ยเฮ้ยไปไหนไปไหน อ๋อ <laughs> บำบัด ส่งไปบำบัดครับผม โอเคอะไรเนี่ย ตลก เฮ้ยตัวอะไร ตัวอะไรเฮ้ย อ้าวอ้าว มาคลิกมั่วๆก็ได้เฉยอะ อะไรวะ อ้าวนี่อะไรเนี่ย อ๋อด่านนี้ผมเคยเห็นเพื่อนเล่นอยู่ บอกให้คลิกค้างไว้โอ้โห คือด่านนี้ผมเคยเห็นด่านนี้ ยังไงวะ อ๋อเข้าใจละ ยิดเค อ๋อนี่ง่ายๆครับเปิดเพลงครับผมอันนี้ไปข้างนอกปุ๊บปุ๊บเนี่ย <laughs> ง่ายมากเทคนิค อะไรเนี่ย ยา อ้าวเฮียอย่าตาย อ๋อมันห้ามใส่มันห้ามกินยานี้ครับผมกินแล้วมันจะตาย ให้กินที่มันอยู่ ตามพื้น แล้วมันอยู่ไหนวะ ไปดิไม่ไป อ๋อนี่ไงครับ โอ้โอเค <laughs> โอ้สเฟลไปตาหนึ่งเลย เย้ อ้าวเฮีย ต้องมีซ่อนเร้นที่ มันคลิกได้หมดเลยตรงนี้ อ้าวเฮ้ยอะไรนะมา อ๋อยืดตัวไม่ถึง ปิวเลย ทำไมได้ เฮ้ยเอามาทำไงล่ะ อ้าว อะไรวะ ว่ามันอย่างนี้วะ อ๋อใช่ด้วยยัดเค ผ่าน นี้อ๋อนี่ง่ายๆครับ มันเป่าหูครับผมเป่าให้ตกใจครับ แล้วก็ยิงอ่ะ ด่านนี้ยังไงอีก เฮ้ยชึบ อะไรวะ ด่านนี้ยังไงวะ งงแล้วนะผมเนี่ย บิงโก เฮ้ย อะไรเนี่ยเมื่อกี้ อะไรเนี่ยอ๋อมันทำไง โอ้โหเย็ดเคแมนมาก หาเกือบตาย อ้าว ลากดิไม่ได้ กระโดด ไม่ได้มันเทคนิคเดียวกันเลย ตรงนี้ไม่มี ไม่ได้ นี่ดาวอะไรเนี่ย ไปคลิกได้แล้ว อ้าว อ้าว เอาเกียนจริงๆอะไร มันแบกอะไรอยู่ข้างหลังอะเอามาดูดิ อ๋อยึดเคต้องปั๊มลมแล้วมันต้องมาปั๊มตรงนี้วะ ไม่เข้าใจ เกรียนมาก <laughs> เปี้ยว เปี้ยว ไม่มีอะไรเกิด อ้าว เฮียเฟล อ๋อมันให้หักล่มแล้วให้ ไอ้นี่มันเดินผ่านไหมครับผม ให้หักให้หมดไอ้ปลานี่มันไม่เกี่ยวอ่ะ โอ้ ง่ายมาก อันนี้อะไรเข็มไหม อ๋อง่ายมากเลยพอง่ายก็ง่ายเลยพอยากก็โอ้โห งานนี้ทำไงเนี่ย เฮ้ย อ๋อให้สมดุลหรือว่า ไม่มีอะไรคือเฮ้ยอะไร เย็ดเค อยากได้ที่หนึ่งต้องทำอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยอะไรเนี่ยอ้าวเทียตาย หรือบนเขาได้บนเขามีอะไรบ้างไฟ ไฟไม่ทำอะไรได้ เฮ้ย ไม้ อ้าว อ๋อเก็ตละเอาไม้ จุดไฟแล้วก็ไม้นี่ถือหรือเปล่าวะ ถือแล้วมันจะมีแรงเหรอ ลองดูลองดู เอาเหี้ยไฟติด อะไรวะ งง นี่อะไรเนี่ยดับไฟ วัดลมก็ไม่ได้ช่วยเหี้ยเลย ไม่มีใบไม้น่าจะเป็นปริศนามั้ง อ้าว จิตเข้ อ๋อผ่านเลย เทปเรามาดูเฉลยของเกมนี้กันนะครับผม เดี๋ยวผมจะ เฉลยให้หมดเลยโอเคครับ มาดูเลยโอเคด่านนี้ครับผม เริ่มแรก ด่านแรกครับ เลื่อนก้อนเมฆออกครับผมไอ้ไม่ใช่เลื่อนเลยคลิกที่ก้อนเมฆครับผมมันก็จะมีฟ้าผ่าลงมาแต่สองครับเลื่อนเป้ามาแล้วก็คลิก โอเคครับเวล3เอาพระอาทิตย์ออกโอเค ให้น้ำแข็งมันละลายครับผม ส่วนเวล4ให้คลิกที่ขาที่ขาแต่ตรงเนี้ยตรงแถวเนี้ยครับเนี่ยมันก็จะเต้นนะครับผม แล้วก็ เนี่ยอย่างที่เห็นนะครับผม เวลที่5ถามว่าไงเวลที่5เวลที่5อะไรครับผม เวล5หมุนนี่ครับ แล้วมันจะมีนักเจ็ตสกีมา นะคลิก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 ผมมาตรงนี้ก็คลิกคลิกคลิกแล้วก็เจาะครับผมมาเรียบร้อยครับ เวล6ครับ คลิกค้างครับผม เวล7ครับ คลิกค้าง พอมาอยู่ตรงนี้ครับคลิกลากไปตรงนี้ เวล8ครับ เอ้ยผิดขอโทษครับ เวล8ครับมาเปิดเพลงเอานี้ออกไปเอาซีดีเข้ามา เป่ามันเบากว่าครับผม โอเคครับ มานี่ครับกินยาครับผม กินให้ครบหมดทุกเม็ดครับยานี่จะซ่อนอยู่ตรงนี้เม็ดหนึ่ง ตรงนี้1จุด ตรงนี้อีก1จุด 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 แล้วก็ตรงนี้อีก1จุด แล้วก็อีกจุดสุดท้ายครับ โอเคครับแล้วก็เดินไปอย่าห้ามมาคลิกตรงนี้ครับเป็นยาตายครับ โอเคครับ เวล10นะครับผมคลิกตรงนี้ครับ มันก็จะมีอะไรลงมา เลื่อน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 ลงไป โอเคครับง่ายครับ เวล11ครับกดกองเชียร์มาคลิกตรงนี้กดกองเชียร์มาคลิกตรงนี้กดกองเชียร์มาคลิกตรงนี้ เวล12ครับผม กดป้าย แล้วก็กดคนหัวเราะครับผม เวล13ครับผมคลิกไอแว่นไอคลิกตรงนี้ครับแล้วก็มาคลิกไอแว่นครับผมแล้วก็คลิก คน โอเคก็จะผ่านไม่ได้ครับผม เวล14ครับผมมาคลิกตรงดาวครับผมมันก็จะเสกเป็นม้าครับแล้วก็คลิกที่คน เวล15ครับผม ดึงไอที่สูบลมออกมา ดึงโอเคครับผม เวล16ครับหักล่มครับ โอเคครับ เวล17ครับเร่งความเร็วไปที่ระดับนี้ แล้วก็คลิกที่ตัวรถ ก็จะเข้าเส้นชัยครับผม เวล18ครับมาคลิกตรงนี้ครับผมแล้วก็คลิกตรงนี้ครับ ก็จะได้ครับผม เวล19นะครับผมคลิกตรงนี้ครับ คลิกแล้วก็ไปจุดไฟครับแล้วก็มาคลิกที่ตัวโอเคครับ เวลสุดท้ายครับผมคลิกใบไม้ครับ โอเคครับก็วันนี้ก็ขอ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาถึงตอนนี้ครับผม ก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ เกมไอ FIMZAA เกมเมอร์นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ก็จนเวลาแล้วครับผมโอเคครับสวัสดีครับค่อยเจอคลิปหน้านะครับผม แล้วผมจะเอาอะไรมาเสนอติดตามให้ดีนะครับผม บ๊ายบายครับ